ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับสู้กันด้วยแท็กติกนะครับก็ เรามีโอกาสที่จะสร้างสรรค์โอกาสที่ทำประตู เยอะนะครับแต่ว่าได้หนึ่งประตูก็เพียงพอที่ที่เราเก็บสามแต้มได้
มองเป้าหมายยังไงบ้างครับกับอันดับสามตอนนี้ที่มีเมืองทองจี้อยู่
ก็จริงๆแล้วเราพยายามที่ที่จะทำงานให้หนักนะครับเพื่อเพื่อเพื่อที่ผลงานจะออกมาดีนะครับพอผลงานออกมาดีเนี่ยมันมันอันดับมันตามมาอยู่แล้วนะครับซึ่งน้องๆทุกคนก็แสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเราช่วยกันนะครับทำงานหนักแล้วก็ซึ่งได้มาสามคะแนนด้วยแล้วก็อันดับเราก็ยังยังยังอยู่อันดับที่สามเหมือนเดิม
ตอนนี้เราก็ชนะมาสี่เกมติดแล้วก็มั่นใจแค่ไหนครับกับเส้นทางที่เหลือ
ก็จริงๆแล้วฟุตบอลมันก็เป็นอย่างนี้ครับ เราเราเราชนะตลอดความมั่นใจมันก็มานะครับเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเราผลงานไม่ดีเราแพ้มันก็มันก็จะตรงข้ามกันนะครับแต่ว่าเราโชคดีที่ที่เราสามารถที่จะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องก็จะพยายามรักษามาตรฐานของทีมเอาไว้นะครับเพราะว่าเรามีเป้าหมายใน เอฟ เอ คัพอีกถ้วยด้วย
มองยังไงกับเกมต่อไปครับ เอฟ เอ คัพกับรังสิตบ้าง
ก็จริงๆแล้ว นโยบาย ของคุณแป้งอยู่แล้วนะครับที่ที่เราต้องการไป เอ ซี แอล นั่นหมายความว่าเราต้องได้แชมป์ เอฟ เอ คัพหรือไม่ก็อย่างน้อยเราต้องได้อันดับสามซึ่งเรามาถึงรอบนี้แล้วมันมันมันดีทุกทีมเราเราเราไม่กลัวอยู่แล้วนะครับที่ที่เราจะเจอกับคู่ต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศ แล้วมันก็เป็นสีสันนะครับ แฟนบอลเราเราก็ค่อนข้างที่จะ support เยอะอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราได้ใส่เสื้อท่าเรือไป ทุกคนจะได้เห็นพลังในในในแรงเชียร์ของสโมสรเราผมว่าเป็นมันเป็นนิมิตหมายที่ดี